พุธวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมหกสามครับ ไปไหนบ่ได้ครับ <laughs> จะไปชุมชนเป็นอย่างบ่ได้สักอย่างครับ <laughs> จะเจ็บเป็นป่วยไข้เนี่ยคงจะไป <laughs> ซื้อร้านเภสัชอย่างเดียวแล้วครับ ไปลงหมอเนี่ยก็บ่ได้ครับ <laughs> อันตรายครับ ต้องเป็นหมอคนเดียวครับ ช่วงนี้นะครับ <laughs> วินิจฉัยคนเดียวแบบตัวเองเป็นหวัดเป็นอย่างต้อง ไปหา ร้านขายยาเภสัชอย่างเดียวครับ ไปโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห อันตรายครับอันตรายตึงเฮาตัว <laughs> ก็ทำงานสวนแล้วครับ ไปไหนมาได้ก็ทำงานสวนคนเดียวก็สบายดีจ้ะดีครับท่านผู้ชม <laughs> ปุ่นครับ ผมก็เอา น้ำ ที่นี่ไป หด ต้นโกโก้นะครับ ไปกันเลยครับ ส่วนต้นโกโก้ที่ผมมาปลูกนะครับ ผมก็มาทดลองปลูก เมื่อวันที่หนึ่งธันวาแล้วครับ ธันวามกรากุมภามีนา วันนี้ก็จะแม่อันสิ้นเดือนมีนาแล้วครับ ครับ สิ้นเดือนมีนาก็ครบ สี่เดือนพอดีครับ นี่ครับต้น โกโก้ น้อยๆนี่นะครับ แต่เขาก็เริ่มติดแล้วครับ เริ่มออกรากแล้วแตกใบแล้วครับ จะป้าท่านผู้ชมไปพอใกล้ๆว่าครับผมเนี่ยแบบใดนะครับ ถ้าท่านผู้ชม สงสัยว่า เขาจะหดน้ำจี้ตลอดไปก็ครับบ่ได้ตลอดไปแล้วครับ เขาจะหดน้ำก็ช่วง ไปถึงเดือน เดือนเดือนมีนาคมนะครับอ๋อแล้วกับ เดือนเมษานะครับ หดแหมเดือนเดียวครับเขาทำหน้าที่แบบนี้แหมเดือนเดียวเดือนพฤษภาเขาบ่หดแล้วครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยฝนตกลงมาแล้วนะครับ เขาบ่ฮดแล้วครับเขาก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ปุ๋ยคอกก็ได้ครับ หรือปุ๋ย สูตรสิบห้านะครับสิบห้าสิบห้าสามตัวก็ได้ครับบ่ต้องใส่หลายครับ ต้นไหนก็ใส่ประมาณสัก เนี่ยครับตรงหัวแม่มือเนี่ยก็รับพอแล้วครับ รวยรวยปะ รวยรวยประมาณสักหนึ่งคืบนี่นะครับแล้วรอรอเวลาพฤษภาฝนลงผมใส่ปุ๋ยจะได้ผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ครับชมผมกำนะครับ ปุ้นนะครับ เมื่อฝนตกแล้วเขาก็จะ หยุดหดเขาครับ ปล่อยเขาเป็นธรรมชาติแบบฮือ เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับที่ได้รับน้ำฝน เขาจะไปหดแหมกำกันปู้นะครับประมาณเดือนธันวาประมาณนั้นนะครับ อ่าเดือนธันวาเขาก็พออาการเขาก่อนนะครับว่าถ้าใบเขาเหี่ยวเฉาอาการเขาจะ ใบเขาจะตกลงนะครับแบบตกแบบนี้นะครับถ้าใบเขาได้รับน้ำใบเขาจะ ชี้นะครับชี้แบบใสสีใสๆครับนะครับเขาก็สังเกตเอาครับเหมือนเดือนธันวา ถ้าเดือนธันวาปีนะปีนี้นะครับถ้าบ่มีฝนเขาก็หดเขานะครับ ก็คงหาหลายเดือนนะครับพฤษภา พฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้สบายมากครับ เขาก็ทิ้งไปเลยครับแผ่นแปดเดือนนะครับถึงจะหดน้ำครับสบายอยู่ครับ <laughs> นี่จะเป็นขวดพลาสติกครับมันทนครับ อ่า มันจะบาแตกครับ ผมทดลองเป็นขวด พวก แก้วอย่างนี้ แตกครับโดน โดนความร้อนโดนอย่างแบบแสงแดดโดนมันโดนร้อนโดนเย็นมันมันนะครับบึดเย็นบึดร้อนนี่ แก้วนี่เขาจะกรอบครับ เราจับนี่ก็แตกเลยนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอร์ครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ ก็ผมมีอยู่นี่ต้นโกโก้ประมาณ หกสิบ ต้นก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครับ <laughs> ถ้าแบบนี้นะ ตอนนี้เวลาก็เก้าโมงแล้วครับ กว่าผมจะเสร็จนี่ก็ประมาณสักเที่ยงเที่ยงวันนะครับ ถ้าผมมาสายๆมาขวายๆนี่ ผมจะแล้วประมาณ สามโมงแลงครับ จะได้ถึงจ้าครับ มันฮ้อนครับฮ้อนผมผมก็ทำงาน เหนื่อยครับ ก็เลยทำงานจ้าครับ <laughs> ขับลาไปแต่ละ <laughs> ลา